ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคนอำเภอสามง่ามเรียกร้องอยากได้สามง่ามโมเดลเหมือนบางระกำโมเดลที่พิจิตรนะ <laughs> จะบอกให้
โธ่
น้ำยม
น้ำยม
จากไกลดวงใจเฝ้าคิด สาวแดนพิจิตรเมืองชาละวัน
เวลามาก็มาก
จนท่วม
น้ำท่วม
ภาพของลำน้ำยมช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดพิจิตรโดยเฉพาะที่อำเภอสามง่ามจะแห้งจนเห็นดินหินกรวดทรายทุกปีในหน้าแล้งจนเกิดภาพคนเตะฟุตบอลได้ในท้องน้ำ
ขณะนี้พวกเรายืนอยู่ที่ท้องน้ำแม่น้ำยมเขตอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรไม่มีน้ำแต่มีดินแล้งมาทีเยาวชนคนท้องถิ่นก็เอาบอลมาเตะกันเริ่มณบัดนี้สามง่ามลีก เอาเตะแล้วท่าน สจเขี่ยมากำนันรับลูก เอ้านี่ฮะ <laughs>
นั่นเนื่องเพราะลำน้ำยม1ใน4แควของแม่น้ำเจ้าพระยาอาภัพกว่าเขาไม่มีเขื่อนขนาดใหญ่กักเก็บน้ำไว้ที่ตอนบนของสายน้ำและเพราะภาพบางระกำโมเดลของจังหวัดพิษณุโลกที่นาหลายแสนไร่มีน้ำทำก่อนและรีบเก็บเกี่ยวก่อนน้ำมาคนสามง่ามของจังหวัดพิจิตรจึงเรียกร้องอยากได้โมเดลแบบนั้นบ้าง
เราอยากได้ก็คือเราต้องการโครงการสามง่ามโมเดลเป็นโครงการเชื่อมต่อบางระกำโมเดล 1 เมษาปีไหนน้ำในเขื่อนมีพออยากให้ชลประทานมีการแก้ไขบริหารจัดการน้ำให้พี่น้องเกษตรกรในอำเภอสามง่ามมีน้ำทำและเก็บเกี่ยวไม่เกิน 15 สิงหาเมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเป็นแก้มลิงรับน้ำไว้ไม่ให้น้ำท่วมพื้นที่ข้างล่างฉะนั้นตรงนี้จึงอยากฝาก นายกลุงตู่ครับ แก้ปัญหาหนี้สินแก้ปัญหาความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้แก้ตรงจุดก็คือ ช่วงนี้อยากให้ทางท่านนายกลุงตู่หรือทาง รัฐมนตรีเกษตร กรมชลประทาน ช่วยบริหารจัดการประสานในโครงการ สามง่ามโมเดลให้กับพวกเราในลุ่มน้ำยมครับ
เวลาไม่มาก็แล้ง
จนเห็นพื้นดิน
จนเห็นพื้นดิน
สรุปไปสรุปมาสรุปได้อย่างนี้อย่างนี้ว่าสามง่ามโมเดลจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ในอนาคตเรามีคำตอบแต่ต้องรอชมกันตอนต่อไปขอรับ
นี่คือเสียงสะท้อนของคน
ลุ่มน้ำยม
ลุ่มน้ำยม
พิจิตรเมืองมีประวัติหลายร้อยปีชัดจังหวัดของเขาน้ำยมน้ำน่านไม่เบาหลวงพ่อเงินเอ้าหลวงพ่อเพชรเด็ดขาดใจโอ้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  ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนแจ้งทุกร้อนมาอย่างเราได้ที่นี่พร้อมไล่ทุกข์ให้คนไทยสามง่ามพิจิตรนะ <laughs> จะบอกให้พิจิตรเมืองมีประวัติหลายร้อยปีชัดจังหวัดของเขาน้ำยมน้ำน่านไม่เบาหลวงพ่อเงินเอ้าหลวงพ่อเพชรเด็ดขาดใจ